สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ
สบาย สบายดีเด้อจ้า
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็พากันข้ามมาฝั่งไทยได้อพี่น้องหาก็มาฮอดเมื่อกี้นี่เลยเนาะ
แม่นแม่น
อันพากันจ้ำบัตรกะดนเติบหาสาวป้ามุ้ยกับสาวอันนุ้ยบ่เห็นพี่น้อง
เชียร์เลยพี่น้อง
ติดต่อหากันเกือบบ่ได้
อยากไปเลยอยากไปเลยแบบบ่จำ
อ่ะ สาวสาวสุคิดว่าอ้าวบ่แม่นสิเพิ่นจ้ำแล้วสิเพิ่นขึ้นไปนั่งรถเมล์บ่เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ขี่รถเมล์ได้รอบนี้นะเฮาสิมาหาขี่อันแท็กซี่หรือว่าตุกๆเนาะมาพี่น้องแม่นคนก็หลายๆพี่น้องรอคิวจ้ำบัตรดนเติบ
มาสิขี่แนวใด คนหลายนะมื้อนี้
สุเพิ่นสุเพิ่นแล้วตามหลังหมู่ได้นี่
ขนาด
หวังว่าฝนสิบ่ตกห่ำเฮาเนาะมื้อนี้ <laughs> ระวังฝนตกเด้อเพิ่นว่าบ่เอาร่มมา บ่ได้เอามาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิอั่นให้เอื้อยหมีเนาะพี่น้องเพิ่นติดต่อหารถแท็กซี่ให้เนาะมาฮอดฝั่งไทยแล้วแต่ว่าสัญญาณลาวเฮาขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งเนาะติดต่อหากันได้หน่อยหนึ่งเนาะ
อ๋อ ได้ โทรก็บ่ได้ฮู้หยังเลยโทรมันโทรได้อยู่แต่ว่าเวลาเว้ามันจะบ่ได้ยินหยังเลย
เออ เออมัน มันมันรับมันรับบ่ได้แต่ว่าแชตไปแล้วโดนๆแล้วมันออกเนาะ
แม่นๆ
สาวสุกก็แชตไปถามจุเพิ่นว่าอยู่ไสอยู่ไสเพราะว่าสาวสุกน่ะเข้าแถวอันจ้ำพาสปอร์ตเด้พี่น้อง
เจ้าคือแล้วไวเนาะ
อืม
เขาสุกแล้วไวนะ
สาวนุ้ยพาเฮาไป
<laughs> สาวนุ้ยผู้ใดสาวนุ้ยเฮ็ดคือสาวนุ้ยเอารถมาผ่านด่าน <laughs> อืม
ไปไส ว่าโอ้จุเพิ่นสิไปอันบนรถ ว่าอยู่ค่อยนั่งจับพาสปอร์ตอยู่ค่อยแนมไปเอ้า
เอกสารรถอีกได้ด้วย
สาวสุกแนมไปบ่เห็นจุเพิ่นว่าเอ้าจุเพิ่นพากันไปจ้ำบัตรอยู่ไสวะคือว่าบ่อนจ้ำอันบัตรชั่วคราวอยู่หม้องนี้พี่น้อง
สาวนุ้ยไปจำอยู่บ่อนผู้ใดพาสปอร์ตอีกได้
เด้ อืม <laughs> จุเพิ่นบัตรชั่วคราว อันแถวนี้ค่ะสิเป็นบ่อนที่รถเพิ่นมาจอดรอรับไปท่องเที่ยวแล้วก็อันสามล้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่ได้ขึ้นสามล้อเพราะว่าเราบ่มีเงินจ่ายสามล้อ <laughs> สามล้อค่อนข้างแพง
สามล้อแพง อุ้ยเขาว่า เขาว่าดังเดี๋ยวเพิ่นตีเราเลยเนาะ
อ่า เดี๋ยวเราสิให้เอื้อยหมีติดต่อให้อันจักหน่อยเนาะรถแท็กซี่เพิ่นเข้ามารับ
ติดต่อเหรอ อ๋อ
เพราะว่าขี่แท็กซี่นี่มันสิถูกเนาะพี่น้องเพิ่นแบบขึ้นจักคนเพิ่นก็บวกเอาตามริกเตอร์เนาะแต่ว่าขึ้นสามล้อนี่ถามโตเกียวน้องน้อยเพิ่นมามื้อนั้นนะคือว่าราคาเท่าใดก็
เดี๋ยวบอกดังในอันแท็กซี่ทำหล่นยืนโคโล
ราคาราคาร้อยสี่สิบบ่เงินเราบ่หลายถ้าเงินเราหลายเราก็สิขึ้นอยู่ไปเฮามาพี่มาพี่รถเมล์ยังบ่ได้ออกเด้รถเมล์คนเต็มเลยเอาความตื่นเต้นน่ะไปแซงกันขึ้นรถเมล์หั้นนะ
อืมยุ่งยากยุ่งยาก
<laughs> ย้านบ่ทันบ่อนนั่ง พี่น้องตอนนี้สาวนุ้ยเพิ่นแนมไปเห็นล้อหมากส้มมาฝั่งไทยบ่ได้มากินหยังนะมากินหมากส้ม
มากินแบบสมผัดฝั่งขายเสียเงินจากวัดมาหลายร้อย
ไปตลกสิเพิ่นไปจ้ำบัตรบ่ถึงหม้องอะนะพี่น้อง
แล้วก็หนีกันไปเลยอายโว้ยจะไปก่อนไหมจะไปก่อนไหม
เออลืมถามสาวนุ้ยเคยมาฝั่งไทยจักเทื่อแล้ว
สาวนุ้ยยังบอกเคยมาเลย
ยังสาวนุ้ยยังบ่เคยมาครั้งแรก
แต่สาวนุ้ยเห็นคือสาวนุ้ยเคยมาสาวนุ้ยไปถั่วจีบหมดเลยสาวนุ้ยเห็นก็จะไปจำอยู่ว่าเนี่ยสาวนุ้ยก็ไปเนาะแท้จริงเขาจำมันพาสปอร์ตสาวนุ้ยก็ไปจำมันไอ้
จุ อืมจุเพิ่นบ่ได้แนมได้ว่าพาสปอร์ตอันวางใดวางใดไป
อือ เอาไว้คือเอา
พี่น้องอันคนอันจำบัตรนะเพิ่นถามว่าอันหยังก็อันเพิ่นว่าสาวสุขนั่นสิไปทำงานฝั่งไทยเพิ่นก็เลยเก็บเงินแพงสาวสุขเลยว่าว่าสาวสุขสิไปเที่ยวบิ๊กซีตอนแลงกลับเพิ่นก็เลยบ่เอาจักกีบเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่โชคดีไปเนาะเอ้าคนขายอยู่ไสเนาะบาดนี้เพิ่นขายอยู่บ่
หลักเด้อ
อืมหมากดองมุ้ยนุ้ย
อืม
เอ้า
จะแซ่บ
คนขายบ่เห็นพี่น้องเห็นแต่รถ
น้องเขาจะเป็นคนขาย น้องเขาจะเป็นคนขาย
<laughs> สิมาเป็นคนขายเองได้บัดนี้
แก โมเมนต์อ้ายอยู่กับ
เออเนาะแม่นบ่
ฮัลโหล
<laughs> เราสิว่าเจ้าฮ้องหยังวะข้อยเป็นคนขับรถผู้ใด <laughs> อ่านี่เด้
เนาะเขาก็ได้ซื้อ
คือบ้านเฮาหั้นแหละเอาหมากหยังดีเอาซุเจ้าหมากหยังขาวๆนี่
มันเผา
เออมันเผา
เออยามนี้ยังมีมันเผาแต่เนาะ
อือ
ไม่ใส่ว่าโมเมนต์สองคนน่ะบอก
แม่นบ่มันเผามักม่วงเอาหมากอะไรดีนุ้ยเอาหมากหยัง
เราหมายังหาคนขายกับเป็นน้องหาคนขายกับเป็น
เอาหมากหยังนี่ค่ะ หาคนค่ะพี่น้องรู้สึกว่าหิวข้าวพอดีเฮาข้ามมาฮอดฝั่งนี้แล้วก็สิบเอ็ดโมงกว่านิดๆตอนนี้ค่ะเนาะอันนี้สิเป็นทางรถอันรถพ่วงเพิ่นออกเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ให้ไอ้หมีเพิ่นโทรแท็กซี่แล้วเดี๋ยวรอแท็กซี่มาถ้าว่า
แต่มือนี่มันบ่แดดปานใดเนาะบ่แดดออกเนาะ
เนาะ แม่นมื้อนี้หาบ่แดดแรงแบบพอดีแบบพอดีไปพอดีมาบ่เลาะอันแบบเลาะบ่ฮ้อนนะคันซั้นแลฟ้าเหงื่อไหลแล้วหน้าเฮา
เขียวเลย หน้าเฮากับแป้งออกหมดเลย
คือสิบ่ได้กินแล้วหมากส้มพี่น้อง
สิหลักเด้อ
เออ
ได้เขา
บ่เห็นคนขายเนาะเห็นแต่รถมาจอดอยู่
ไม่ใช่คนไหนขายเองมีกระเป๋าตังค์ด้วยนะ
ไปไป
มีกระเป๋าตังค์ด้วย
ไปคือสิบ่ได้
สาวนุ้ยยังบ่มีเงินไปเที่ยวบิ๊กซีสาวนุ้ยขโมยอะไรนะเนี่ย
พี่น้องงบไปเที่ยวบิ๊กซีมื้อนี้เฮามีอยู่เท่าใดสาวสาวนุ้ยมีเท่าใด
สาวนุ้ยเด้มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วสาวสุกนะมีอยู่ สองพันเนาะพี่น้อง
สาวนุ้ยมีสี่ร้อย
<laughs>
แล้วมาเห็นโต๊ะตื่นตกใจเลยสาวนุ้ยมีแค่สี่ร้อยเอง
มี จังใดกะขอให้เหลืออันค่าซื้อปีซื้อปีรถเมล์กลับบ้านเอามั่งยังดี
แม่คะเกือบ เอาหมา
มังม่วงบ่
เอามะม่วงเอามะม่วงนะคะ
สาวนุ้ยเว้าไทย <laughs> มาฮอดฟังไทยเฮาต้องเว้าไทยเอามะม่วงนะคะเพิ่นว่ามามักแตงโมก็เป็นตาแซ่บเพิ่นจะมักแตงโมดีกว่า
เอาบ่หมาสิมุ้ยกี่บ่หมาสีดา
เพราะมักสีดานั้นเป็นหยังเนาะ
เอาฝรั่งหนึ่งลูก
เอาฝรั่งสาวนุ้ยมา
เอาฝรั่งหนึ่งลูกอันนี้ชอบ
พี่น้อง สาวสุกเอามักสีดาสาวสุก
อันนี้ว่าไทยใจจอย
อืมขนาดว่าบ่แดดก็ฮ้อนอยู่ได้หน่อยหนึ่งในตอนนี้ว่าสิบ่ฮ้อนถุงจักบาทจ้ะ
เท่าไหร่ ฝรั่งสามสิบ
ฝรั่งสามสิบอ่ะสาวนุ้ยออกก่อน
มะม่วงยี่สิบฝรั่งสามสิบพอดีห้าสิบบาท
ขนาดมาฮอดอันสะพานได้นี่ยังบ่ได้ฮอดบิ๊กซีได้เบิดไปแล้วห้าสิบบาท <laughs> ไป่ะบัดนี้ไปไปไปมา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 เบิ่งรถแท็กซี่เฮาสิมาแล้วบ่ อ่ะ
เงินฉันเลยซ้ำ
<laughs> ไป เด้เออรถเมล์ยังบ่ได้ออกเสยคนหากระจำบัตรแล้วรถเมล์ที่เฮามาน่ะ ฮะ
ก็ก็หาจำบัตรหลายคน
แม่นหลายคน
อืม
พี่น้องตอนนี้รถแท็กซี่ก็มาแล้ว รอประมาณสิบนาทีเนาะเผื่อสิมา
บ่แม่นแล้วหมดสิบนาที
แม่นบ่สิบห้า แท็กซี่มาแล้วให้หมีติดต่อให้ดีใจขนาดสาวนุ้ยเพิ่นสิได้ไปฮอดบิ๊กซีแล้ว
ตอนนี้ที่ได้ขี่แท็กซี่เลยนะสาวนุ้ยได้พูดไทย
ครั้งแรกสาวนุ้ยเพิ่นสิพูดไทยทำไมพี่มาช้าจังเลย พี่น้องขึ้นแท็กซี่เอาขึ้นนำกันทางหลังนี่แหละ นี่ป้าโอ้ย
อืม
หัวต่ำ
เวียนหัวดอ
<laughs> พี่น้อง
หัวเขาสุกตาม
หัวเท
ไปทางไหนเนาะ
สวัสดี
ไป
ไปดี
อันเออสาวประมุย
ไปไหน
ป้ามุ้ยสาวลาวเด้อ
ไปบิ๊กซีบ่เจ้าเนาะ
บิ๊กซีเนาะ
บิ๊กซีกับโลตัสอันไหนไกลจ้ะ
อ่าบิ๊กซีไกลกว่าโลตัสก็เลยไปอีกนิดนึง
อ๋ออันบิ๊กซีกับโลตัสอันไหนคะ
นะ
<laughs> อันไหนของหลาย
ส่วนหลายคนลาวชอบไปที่ไหนคะ
ส่วนมากเขากะ
โลตัสหรือบิ๊กซีกันเลยเนาะ
บิ๊ก บิ๊กซีกับโรบินสัน
โอ้ไปไปไปบิ๊กซี
โอ้ เฮา
บิ๊กซีก่อนเนาะ
อ่าจ้าไปบิ๊กซี
งั้นเราไปบิ๊กซีกัน
โอเค
บ่แม่นเฮามาตอนนั้นเฮาขึ้นนั่นแท็กซี่ลาวบ่ตอนนั้นมุ้ย
โอเค
เฮามาสามคนสาวประมุยตอนนั้นกับหมู่
เคยมา
เคยมา
เออเนาะ
<laughs> เคยมา
มาทำงาน
มาทำงาน
ครั้งหนึ่งตอนนั้น
เคยมาเสร็จแล้ว
เซฟฟี่ไทยไอ้นั่นวะ
ป้าอันแอร์เย็นฉ่ำเลยขึ้นมาเมื่อกี้นี่ร้อนร้อนเนาะ
อืม
พี่น้องสาววันนุ้ยเว้าไทยจ้อยๆนะ
แอร์เย็นมาก ตอนนี้พูดไทยจอยๆ
อืม
ฝึกภาษาไทย
แอนของ
สิมาเป็นลูก
ไทยปนลาว
อืมสิมาเป็นลูกไฟทั้งฝั่งไทย
เขาพูด เขาพูดไทยปนลาวด้วยพี่น้อง
เป็น มาเป็นลูกสะใภ้ฝั่งไทยบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วจ้ะ
เออได้สิหาผู้บ่าวให้นะ
ว้าว
นะ
แม่นแล้วจ้าเพิ่นป้ารถคือหลายแท้
ก็
ก็รอคิว
รถรอคิว
รอคิว กลับหรือรอคิว
เพิ่นขับแบบซิ่งมาก
พี่น้องตอนนี้เรามาฮอตบิ๊กซีแล้วจ้า
ตอนนี้มาบิ๊กซีเลยได้พี่น้อง
เอาเสียค่าแท็กซี่ไปเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบสามคนกับพ่อพังอยู่เนาะ
บ่แม่นอันร้อยร้อยสิบหกบาทแต่ห้าวันให้ติปสี่บาท
อ่า <laughs> ให้ทิปสี่บาทถ้าเขาขี่สามล้อมันจะแพงกว่าหันปะเข้าบิ๊กซีกันเลย ตื่นเต้นขนาดพี่น้องไม่เคยมาบิ๊กซีจากเถื่อไป ย่างข้ามทางไปเลย
ซื้อลอตเตอรี่
เงินมีสามร้อยเหลือไปสองร้อยแล้ว
จ่ายค่าแท็กซี่แล้วนะมีได้ร้อยปลาย
จ่ายค่าแท็กซี่ไปร้อยหนึ่ง
มีเงินทาง
ยังสิซื้อแท็กเออยังสิซื้อลอตเตอรี่อยู่
แทงหวย
ลอตเตอรี่ อยากเสี่ยงโชคเดวันที่หนึ่งนี่แหละนี่สิ้นเดือนเนี่ย ป้าแอร์เย็นฉ่ำ สาวนุ้ยเคยขึ้นแล้วบันไดเลื่อนบ่ลองขึ้นบันไดเลื่อนวะ
ค่ะสบายพี่น้องน้องอย่ารีบ
ไปไป ลองไปขึ้นบันไดเลื่อน อ่ะพี่น้อง มีสองชั้นเนาะบิ๊กซีอยู่อันนี้ค่ะอยู่นครพนมมีชั้นเดียวนะ ป้าสุเจ้าชั้นเทิงขายทอง
เก้าร้อยเก้าสิบบาทชื่อไม่รู้
สุเจ้าท่านจะไปเลาะทางไหนก่อน
เราฟังกันก่อนเนาะ
รอชั้นหลุมก่อนบะ ชั้นหลุมก็บ่เห็นอย่างสุเจ้า ชั้นเทิงเลยพี่น้องสาวนุ้ยจะขึ้นบันไดเลื่อนให้เบิ่ง
ได้เลย
สาวนุ้ยบริยานบันไดเลื่อนนะพี่น้อง เอามุ้ยไปแล้วไหม เอาสาวสาวปลามุ้ยยานระวังเด้อ
ใจ
เอา <laughs> พี่น้องสาวซุก พี่น้องตกใจตอนที่ว่าไม่เคยเมื่อกี้นี่ เออ พี่น้องตกใจ สุเจ้าเฮาเฮาพากันเบิ่งข่าวหลายเฮาเลยพากันย้านบันไดเลื่อน
เราจะพาไปเอา
เอาไปเลาะ
อันนี้เคยมาได้ที่
สาวนุ้ยบ่เคยมาเลยสาวนุ้ยซีไปก็ฮู้
ตอนนี้เราพาแต่ว่าทางสถานีพาทุกคนไปเนาะ
สาวนุ้ยเป็นคนนำทางเลยสาวนุ้ยบ่เคยมาสาวนุ้ยนำทางมัน
เสียงหลีก
เอ้า พี่น้องสาวซุก คิดว่ามันเป็นชั้นเดียวได้สองชั้น
โอ้ยอยากได้ของสักทีเยอะ
เหลืองอลามเลย ป้าสุเจ้าทองลายแท้ สาขาเยาวราชกรุงเทพ เป็นสาวบ้านนอกของเมืองมือหนึ่งพายกระเป๋าข้างคนละใบ เจ้าเขาไปเลาะทางนี้บ่ ทางไหน
อาหาร
ร้านอาหารขาย
เราจะอยู่ฝั่งหนึ่ง
แนวกิน แม่นบ่ บ่เห็นเนาะ พี่น้องเฮาว่าสิลองไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอิหยังหั้นนะบ่เห็น พากันเข้ามาซอยเสื้อผ้าเฉยเลย ป้าตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าพู้นใด เอาอะไรพวกเธอ
ดังแล้ว หยุดนะ
พี่น้องตอนนี้สาวนุ้ยเพิ่นเอากระต่ามาเตรียมสิซอปแล้วได้
ทางเอากระดาษก็เนี่ยร้อย
คือ คือเพิ่นสิซอปลายนี่ได้ ที่จริงบ่ได้ซื้อหยังหลายเลย
อืมทำไมจับเขาคือคือเนาะ
พากันมารอเบิ่ง
โอ้เป็ดสิบเก้าบาท เอ้ยอันนี้คือถูกแท้
อิหยังโลชั่นน้ำหอม
น้ำหอม
ป๊าดโธ่ เครื่องสำอางมีแต่ของแท้ทั้งเบิดเลย
ว่ามีมีซูมี
หลาย อ้าพี่น้องใหญ่อีหลีเนาะบิ๊กซีอันนี้เนาะป้ามุ้ย
แม่น
ใหญ่ขนาดเลยสาวสุเคยเลาะอยู่อันนครพนมค่ะบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้
บ่ฮู้ โอ้จังซันซุกเคยไปนครโตอยู่นคร
แม่นชั้นเดียว อันนี้มีสองชั้น อิหยังอันนี้นะ
กันแดดน้ำหอมน้ำหอม
คือสิหอมเนาะพี่น้องอยากได้ไปฉีดเสื้อผ้า
นั่นแหละ
<laughs>
ใช่ไหมวะอยู่ฝากนี่กับจังเลยเขาหาครีมเนาะเนาะขายที่อยู่หวัง
ครีมทาหน้าบ่ซอยครีมทาหน้าแม่นภาคนั้นบ่สาวนุ้ยเพิ่นสิหาซื้อครีมทาหน้าหมู่เพิ่นฝากพี่น้อง
แม่สะคอนสั่ง
สาวอิหยังก็สาวน้ำผล
แม่สะคอนสั่งครีมทาหน้าส่วนสาวฝนสั่งอิหยังก็บ่รู้
เออ เออแม่แม่สาครก็สั่งครีมทาหน้าเพิ่นว่า ได้ของแท้เพิ่นว่ามาซื้ออยู่ฝั่งไทย
มีซูมีสมัครอยู่
ว้าโลชั่นน้ำหอมเจ้า เท่าใด
คือสิหอมพุ่นล่ะ
ป๊า เป็นแสนเลย เงินเราร้อยแปดเก้าแสนแสนกีบเลย มีแต่แบรนด์ของแท้ทั้งนั้นเลยเนาะซุเจ้าป๊าอลังหูอลังอลังหู <laughs> อลังอลังการขนาดพี่น้อง เจริญหูเจริญตาขนาดเลยพู้
ลอง
ผู้หญิงเราคันเห็นของสำอางแบบนี้แล้วก็ป๊าตื่นเต้นขนาดเลยพี่น้อง
ตัวนี้ลองแป้ง
มีมีอันทดลองนำเนาะ
ดิ
ของ Maybelline เดะนี่
ตัวนี้มันลองเบิดเนาะ
สามารถเทสได้เพิ่นว่า
นี่ซาหน่อย
ตอนนี้เราพากันมา
ของมันไม่เป็นถือกับ
กินข้าวเนาะ พากันเลาะหาร้านอาหารเกือบบ่เห็นเนาะ มาแล้วหัวแนมมาเห็นอยู่หม้องนี้พี่น้อง พากันมากินข้าวขาหมูคนละจานเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บๆข้าวขาหมู
สาวนุ้ย ส่วนสาวนุ้ยแม่กินก๋วยเตี๋ยวค่ะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
สาวนุ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าสาวซุกกับสาวป้ามุ้ยกินข้าวขาหมูคือกันเนาะ แล้วก็ซื้อเป๊ปซี่ เออเป๊ปซี่หรือเอส เอสโคลาสาวป้ามุ้ยสาวนุ้ย <laughs> สาวนุ้ยได้สองจอกพี่น้องพากันงง
สาวนุ้ยได้หนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง
อืม ทีแรกเพิ่นเอามาสองจอกไปแล้วเพิ่นเอามาอีกสองจอกเอ้าสาวนุ้ยคือกินหลายแท้ที่แท้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง
มันยังเหลือร้อยร้อยกับสิบห้าบาท
อืม
ให้จริงอร่อยเดียวก็ได้เนาะ
ถือเนาะ
บ่ได้นะจะเอาเงินเขาถูก
อืม
ห้าสิบบาทไง
เงินคอยจ่ายอันนี้นะ พอดีเบิด <laughs> แลกแลกบัตรมาหนึ่งร้อยพี่น้อง สาวสาวนุ้ยแลกมาสองร้อยเพื่อสาวประมุยเนาะ กับพกับพอกินอยู่เนาะอย่างละห้าสิบบาทสี่สิบบาทพี่น้อง
เอาคิดเป็นเงินลาวก็บ่พอกินนะพี่น้องเอ้ย สามสิบพันเลย
อืม
ก็เตลก็เตลมีสามสิบพันเลย
ก๋วยเตี๋ยวสาวนุ้ยมาฝั่งไทยเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะพี่น้อง
ตอนนี้เป็นคนบ่ค่อยมักกินผักแต่ว่า
บอก
ตุ้ย
อืม จำสาวนุ้ยถือว่าบ่ตุ้ยเนาะพี่น้องพอดีเป็นตะแพงเนาะ <laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะพี่น้อง
พากันมานั่งกินอยู่ชั้นสองวิวงามๆพี่น้อง บ้านจัดสรรมาเนี่ย ข้างหลัง ช้าขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพากันกินข้าวแล้วก็พากัน ลงเนาะพี่น้องเราบ่ฮู้สิเลาะหยังเพราะว่าเงินเราบ่หลาย <laughs> เลาะไปยันเบิดโต เพราะว่าชั้นเทิงนี้มันสิมีเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ อัน ของใช้น้ำหอมอหย่างนี้แหละแล้วก็เสื้อผ้าเนาะของกินก็สิมีอยู่นี่เลย อืม
ที่นั้นอ่ะ
พี่น้องตอนนี้เรามาเห็นทางลง เอ้าแปลกแฮงทางลงทางนี้นะ ไป เอาวะ สาวนุ้ยพามาลงทางนี้พี่น้องสาวซุกตกใจ ทางลงรถเข็น
อาณาขี้ข้านยืนทางผนังเนาะอันนี้เนาะ เอาเห็นอยู่ในโทรทัศน์เลยอ่ะ
ทางนั้นเป็นทางขึ้นทางนี้เป็นทางลง ยาวไกลมากเลย สาวนุ้ยโดดข้ามเลย <laughs> เบิ่งข่าวหลาย พี่น้องตอนนี้เฮากะลงมาแต่ชั้นเทิงแล้วเนาะ พากันมาลงทางอันนี้
ทางอัน
<laughs> พากันตกใจมันเลยเลื่อน
มาลง
ทางอันเพิ่นเอาล้อเข็นลงหั้นนะ
แม่
สาวซุกเลาะอันชั้นบนก็บ่ได้หยังได้โฟมทาหน้าอันเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพอแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ซื้อหยังหลายเนาะงบเฮาเดี๋ยวมันสิบ่พอกลับบ้านนะ
ตอนนี้บ่ได้ซื้อหยังค่ะ พอซานุยหันเงินไปแล้ว
<laughs> ซื้อ ซื้อของอันใช้หน่อยหนึ่ง
บ่มี เหลือเงินหนึ่งร้อยบาทกับประเทศลาวค่ะ
<laughs> เอาไว้ซื้อตั๋วรถจะได้ตั๋วรถห้าสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาท
แม่น มาพอดีเลยพี่น้องจ่ายเงินได้คุ้มมากตอนนี้
พากันอิ่มข้าวแล้วพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวเฮากันสิพากันไปหาเลาะแถวในมุกดาหารนี่แหละเนาะถ้าว่าเฮาสิได้ไปเลาะหม้องใดก็รอติดตามชมคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
เฮาลงมาซอยนี้ค่ะคือเพิ่นบ่ได้ขายของแถวนี้พี่น้อง
มันเปิดให้สอนอยู่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยมีคนมา
แม่น แม่นอัน ใหญ่เนาะพี่น้องอันบิ๊กซีมุกดาหารเนาะเฮาเลาะบ่ได้ทั่วสำหรับนี่เฮาบ่กล้าเลาะทั่วเพราะว่ามีแต่ของแบบแบรนด์เนาะราคาแพงอยากซอฟเด้ <laughs> เอาไว้ถึงลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องเสียงว่าเสียงทรงลอตเตอรี่ว่าซั่น
มีแต่ลอตเตอรี่ทั้งหน้าทางเขาเลย
แม่นแต่ว่าใบละร้อยพุ่นเนาะเอาไว้เงินเฮาอันเหลือร้อยหนึงก็หาจักสิลองเสี่ยงโชคเบิ่งเดี๋ยวเฮาขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขเด้อสบายดี บาย